เบิ่งเอาครับพี่น้อง มาส่งของหอดปลายทางแล้วครับ มาหอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละสี่ทุ่ม ก็จอดนอนรออยู่นี่แหละครับเนี่ย แต่ว่าตอนเช้าเขาไล่ให้ผมออกเขาว่ารถพนักงานเขาสิมาจอด ก็ มาหอดปลายทางนะครับ ก็ยังบ่ได้ลง นะ เสียให้ผมไปส่งต่อ นะครับแต่ว่ายังขายไม่บ่ได้ยังบ่รู้ว่าสิเอาไปขายไส แต่ก็บ่ยอมเอาไม้ลงจากรถให้ผมนะครับสิให้ผมไปส่งต่อ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วครับ ครึ่งมือแล้ว ผมยังบ่รู้เลยว่าปลายทางสิไปไส เราถ้าเกิดปลายทางมันอยู่ไกลเท่ากับมื้อนี้ผมเสียเวลาถิ่มซื่อๆผมไปงานอื่นก็บ่ได้ผมไปไสก็บ่ได้นะครับ ก็บอกแต่สิว่า อ่าสิเพิ่มค่าบรรทุกให้ จักสิเพิ่มให้จักบาทก็บ่รู้ คล้ายๆว่ามัดมือชกไหมครับ แลนรถคันนี้นะครับเป็นเจ้าของรถเองมาปีกว่านะผมเจอสารพัดรูปแบบนะครับ แลนไปฮอดมองคืนแล้วเทเทผมดื้อๆก็มี เอาของไปส่งฮอดปลายทางแล้วเงินบ่จ่ายผมก็มีนะครับ เจอมาสารพัดรูปแบบอีหลีครับมันบ่แม่นเรื่องง่ายในการเฮ็ดรถเองนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะครับก็ยอมรับเฒ่าแก่ อ่าเฒ่าแก่น้อยทุกท่านนะครับที่สู้ที่ผ่านมาได้เนี่ยผมว่าสุดยอดอีหลีครับผม ผมเนี่ยทุกมือเนี่ยผมยังเจอปัญหาจังซี่อยู่เลยนะครับ จักสิแก้จั่งใดเนี่ย ทั้งๆที่โรงงานของ อ่าเพิ่นก็อยู่นี่นะ ไม่ว่าท่านได้มีหม่องขายคือบ่เอาลงไว้โรงงานก่อนผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ เอามาค้างดองไว้ทั้งรถผมเนี่ยหม่องจอดกับอันตรายเนี่ย นี่ เมื่อคืนนี่เกือบโดนส้นท้ายนะครับ รถรถขึ้นมาจากนี่เจิดมา เจิดมาสิมาใส่รถผมอยู่นี่ไหม ยืนเหี่ยวอยู่จนได้แล่นหนีไหม โอ้ ตายตายตายแบบนี้ตายครับผม